Bad, bad for you, but I'm back at the Coffee Bean. Anything in between.
อยากดูไลฟ์เก่าไหมเดี๋ยวผมไปตัดบางส่วนออกเดี๋ยวจะกลับมาช่างแม่งโดนไป โดน 2-3 รอบก็โดนไป โดนให้แม่งไส้แตกก็โดนไปตอนนี้อยู่ในช่วงขอโทษขอโพยปิดไปก่อนถ้ากดเปิดรายได้ก็โดนก็น่าจะโดนแบบเนี้ยตอนนี้ผมก็ภาวนาให้เปิด YouTube มาเจอหลวงตาเอาล่ะแล้วที่เราสนุกกับหลวงตาพอทนแล้วเรามาเล่นอะไรที่มันแบบว่ากล่อมๆก่อนนอนดีไหมให้มาจบก่อนตี 3กูจะไปกินข้าวอะไรที่มันดูแป๊บเดียวรวดเร็วทันใจแล้วจะได้ไปพักสิ่งของเมื่อจะใช้เจอกับฆาตกรหรือจะเล่นปืนมีคนทำปืนนะแบบว่าไม่ตลกอ่ะเอา
เออ
hard talk เลยอ่ะคือเล่นแล้วไม่ตลกผมเห็นอันนึงเกมแฟตฟอร์สมาชมเหรอ
เกมแฟตน่าสนน่าสน
โอ้ยโหรอพี่มาร์กแล้วกันลุมจัดอาชีพใน MMORPG นี่กูได้พระทั้งวันอะโลกล่มสลายเพราะซอมบี้จัง ไม่เอาแล้ว <laughs> เหี้ย กูอยู่กับ
<laughs>
<laughs> เหมือนด้วย ถามอะไรยิงดิทิวมึงอย่าโกรธกูเลยนะกูอยากรู้มากว่าอันนี้มึงแปะทำไมอันนี้กูอยากรู้มากทำทำไม
ไม่ครับ เออไม่วันนั้นอยู่ๆก็แบบว่า เอ้ยเผื่อลองมาจัด
มึงได้เช็คหรือยังมึงได้เช็คหรือยัง
ไม่ก็เช็คแล้ว
มึง
แต่ตอนนี้ผมเงียบ ด้วย
เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้
สมองเลย ผมคิดด้วยกระจู๋ก่อนนะตอนนั้นนะพอเห็นนะ
มึงรู้ไหมว่า
เย้ย
กูกดไปกูขนลุกเลยอะเอาไม่เชื่อ กดให้ดู โอเคเห็นเริ่มเห็นยังเริ่มเห็นความน่ากลัวยัง
เห็นไหม
โอ้ยเริ่มเห็นความน่ากลัวยังไม่อยากพูดอะไรเยอะ
โอ้ย
ยังเดี๋ยวกูรอปิดแล้วนะกูรอปิดปั๊บ กูรอปิด ยัง
เออ
โอ้โหคนขวาดิ
คนขวา ภาพติดตาผมเนี่ยเออ
มาใกล้ยังใกล้แล้วคือมึงดาวแบดว่างั้น
โอ้
มายัง
ช่วงนั้นดาวแบดอยู่
โอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้โห เฮ้ยกูไม่ได้เลยกูมึงคนนี้ไม่เป็นไรนี่เลยอาริอาน่าการดา แม่การดาของพี่ไม่ได้เลย
เปลี่ยนจากคนขาวไปเป็นคนละตินได้ด้วย
อาริอาน่าการดาของฉัน
ทีม balance ทีม balance
เอ้ย
โอ้ Amouranth Amouranth
โอ้ย
ตุ้ม ตุ้ม
เฮ้ยแชทรีบนอนไปไหนวะที่เมื่อกี้บอกยังอยู่เป็นเพื่อนเลยอะไรวะ
ตุ้มเลยเมื่อกี้ตุ้มโอ้
ถ้าเบดิสันเบียร์ไม่มามึงกับกูจบกัน
นี่คือ week 10ด้วยนะเรียกกูอยากดู week ก่อนๆมากเลยอะ
คนไม่ดาวแบดเหี้ยกันนักหนาวะ
โอ้ไคลี่ดิวะโอ้แต่โดจาแคทอย่างงี้โดจาแคทคืออีกหนึ่งคนที่ผมค่อนข้างง่วงนอนทุกครั้งเวลาดู
โอ้ย
MV เขา ในตอนนี้เนี่ยคนผิวดำที่ผมค่อนข้าง ง่วงนอนเนี่ยมีโดจาแคทกับซีซ่าครับโอ้โหคุณเอ้ย ตอนนี้เพิ่มมาใหม่แล้วตอนนี้คือเพิ่มน้องเมแกนทีสเตชันมาด้วยแต่ไคลี่กลับมาได้เรื่อยๆหมายถึงสาวที่ทำให้เราได้ง่วงนอนทุกครั้งเห็นแล้วอยากพักผ่อนทำไปเล่นนะครับ
แคนเดลเจนเนอร์
แคนเดิลเนี่ยผมดูบ้านคาเดเชียนเลยนะครับแบบว่าประสาทแดกกันทั้งบ้านผมบอกเลย
มันตลกมากเลยนะเราไปเสียเวลาดูอะไรให้พวกนี้ทำไมวะ
เฮ้ยมันสนุกนะเว้ย
กินข้าวตอนตี 3ใช่ไหม
มันตลกจริงมันแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบว่าจบเรื่องนี้เสร็จไปดู Scream Queen อ่ะแม่ง <laughs> อย่างนั้นเลย
อ๋อ
ตระกูลคนรวยมีปัญหาแบบว่าเว้ยร้านเล็บในดวงใจปิดอ่ะต้องไปรำร้านอื่นน่ะ
มันก็ เออมันก็ปัญหารวยๆอ่ะพี่แม่งแบบโอ๊ย
อะไรรู้
ปัญหาโลกที่หนึ่งอ่ะ
แต่บอกเลยว่าตระกูลคาเดเชียนเนี่ย
ปัญหารวยๆจริงๆนะ
ผมให้น้องแคนดอลที่สุดแล้วนั่นแหละง่วง
<chuckles>
ว่า
โอ้ย <sighs>
อ๋อได้ไง เล่นเร็วเล่นเร็ว้เล่นเร็วเล่นเร็วนี่ไง
โอ ย ซาบรีน่า
กึ๋ย
คาร์เพนเตอร์
หนาวหีเลยอะ
หนาวหี <laughs>
หนาวหีกิมมิคของนางคือนางจะปล่อยความสยิวกิ้วในเพลงที่เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาอัดเพลงเขาบอกว่าเวลาเขาอัดเพลงเนี่ยเขาจะปล่อยความสยิวกิ้วแบบว่าคือเวลาการร้องเพลงเนี่ยมันจะมีแบบปกติแล้วสมมติว่าผมร้องเพลงว่าฉันกำลังเหงามากส่วนใหญ่เวลาตอนเพลงทั่วไปก็จะแบบว่าฉันเหงาฉันคิดถึงเธอแต่เพลงของซาบีน่าจะปล่อยความฉันเหงาจะตายเมื่อไรจะมาอย่างเงี้ยผมฟังแล้วผมรู้เลยว่าผมต้องการที่จะเอสเปรสโซ่และแน่นอนครับเอสเปรสโซ่คือคำแสลงครับเดี๋ยวเรื่องนี้และวิชานี้จะไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่ง
<laughs> เอสเปรสโซ
นี่ไงเมดิสันเบียร์มาแล้ว
เย
โอ้โหแต่มากับซิด้นีย์โอ้โห
โอ้ย
แม่ฮะ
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 <sighs>
ไอ้นะซิดนีย์เคยโดนด่าว่านะมีดีแค่นม ซิดนีย์ก็เลยทำการทำตัวบิ๊กบึ้มโชว์อวดนมโชว์เลยทั้งวันบอกเลยว่าเมดิสันเบียร์คือโอ้โหจะพูดว่าไงอ่ะเปิด MV ก็ได้วะ เนี่ยหน้าตาน่ารัก แล้วก็ เมตาสมัยนี้ผู้หญิงเขาหน้าตาแฉดกันเยอะขึ้นเนาะเหมือนสตาร์ไลท์อ่ะนี่ก็หน้าแฉดเหมือนกันแล้วคือแบบว่า
มิววิ่งอะ
มิวพิง
มิววิ่ง
คิวโก้หน้ากลมผมยาวสมคน LA สาว LA นี่โจ้จริงๆ
<laughs>
แต่ซิดนีย์เนี่ย
มันต้องดูเปิด IG เขาอะ มาเปิดไอจีที่นี่ก็จะสนุกเลยอะพี่
เอา ยังไงก็ได้ที่ไม่ค้างหน้าเนี้ย
อันน่าไม่ค้างหน้านี้ไอ้เหี้ยไอจีหนักกว่าหน้านี้อีกไอ้สัตว์
<laughs> รู้มากไอ้เหี้ย
กูดูก็ได้แต่ IG กูเดี๋ยวยังกูรู้พิกัดอ่ะ Instagram นี่ต้องปิดก่อนอันตรายโอ้ ก็น่ารักดีนะโอ้โห โอ้โหง่วงนอน
50 50เลยอ่ะ50 Rolling อ่ะ
น้ำแมนเงียบๆด้วยครับผมดูอย่าตั้งใจอยู่ครับ
อ๋อศึกษาโอเคผมขอโทษผมขอโทษ
โอ้โห
น้ำแมนอย่าพูด
เอ๊ะ
แล้วใครจะมองหน้ามันน่ะถ้ามันแต่งตัวอย่างนั้นมาคุยอ่ะกระชับด้วยแบบว่าโอ้ยหยอดยานิดนึงดึงกระชับโอ้
ไม่
โอ้ยกระดอตุ้ง
ได้สัน กระดออันคอนคือแข็งตุ้ยคือสั้น
อัน <laughs>
โอเคเพราะผมว่าคุณต้องเลือกเมดิสันเบียร์อ้าวจับคอ
โอ้ย
โอ้ย
ใครเนี่ยเลดี้กาก้าไม่ใช่นี่หว่า โอเค
เฮ้ยผมก็ไม่รู้จักทุกคนนะแต่ถ้ารู้จักทุกคน
โอเคโอเค
ก็จะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะวันๆหนึ่งเนี่ย
<laughs>
คูณอย่างเดียวทั้งวันทั้งคืนเลยฮะรู้จักทุกคนเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่จะเล่นปืนง่วงแล้ว
<laughs>
คนนี้ใครนะคุ้นๆนะเคยเห็นนะ
น่าจะ จำชื่อไป search แล้วก่อนนอนแล้วก็ดูเขาหน่อย
รอบลึกแล้วนะไคลี่ก็อดีตเมียเก่าทาวิสกอตนะทาวิสได้แล้วเลิกไม่รู้ไม่ชี้มาทำอย่างโน้นอย่างนี้ใช่สิฉันไม่ใช่ของตายนะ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 
<laughs>
เพื่อเทียบถึงการแสดง ไคลี่เจนเนอร์
แสดงในไหนวะ
คนนี้นี่ผมเห็นใน short บ่อยมากก็คือเขาขายความน่ารักเหรอทิวคนนี้อธิบายขอยกตัวอย่างคนนี้พี่ฟังหน่อย
อ๋อ Pokimane เหรอก็เป็น ถ้าตามภาษาบ้านเราเป็นสตรีมเมอร์แบบไอ้สาย
สตรีมเมอร์
IRL เล่นพวกเกมอะไรพวกเนี้ยแล้วก็คือนางเนี่ยเป็นสเปคของพวกหนุ่มหนุ่มเนิร์ดอะไอ้พวกแบบพวกกูอะโอเคเปล่า พวกกูเองอะที่นั่งกูนใส่รูปผู้หญิงอะเออ
<laughs>
แล้ว แบบว่า nerd gamer เล่นเกมอะแล้วก็เลยแล้วนางก็หน้าตาดีไงเออเขาชอบเพราะสวย
We aging bro
กูลืมเลยกล้องมันชอบ western เนี่ยกล้องไม่ขอความคิดเห็นหน่อยครับ
อ๋อเออ
กล้อง western เนี่ยเอา
อันนี้มันดารานักร้องอ่ะ
ดูแต่หนังโป๊ <chuckles>
<laughs> ไม่ได้ช่ำชองขนาดนั้น
มึงจะเล่นหนังโป๊เลยเหรอมึงจะเอา
ขอโทษว่ะซันกูดูแต่หนังโป๊อะอย่างเงี้ย <chuckles>
<laughs>
<laughs>
ไม่
ผมชอบ Amouranth มากเลยแม่ง
เขาเป็นใคร
OnlyFans นางเป็น
ใน Twitch live stream
อะไรวะนางแบบ Twitch อะ
อ๋อดาวทวิต
ดาว Twitch แล้วก็ทำ OnlyFans ตอนนี้ไปอยู่ Kick แล้วก็ชอบโดน Twitch แบนบ่อยๆก็แต่งตัวอย่างเงี้ย
เพราะว่าฮอตทับ อ๋อโอเคโอเค
ไม่น่าถาม <laughs>
โอเคโอเค
โอ้โฮแล้วแบบ OnlyFans นางแม่งสุดยอดมากแต่ไม่ได้เดือดขนาดนั้นนะแต่คนมันเข้าใจทำเขาเรียกว่าไงกระหายในตัวเธออะ
อืม
อ๋อ
กระหายหนักมากอะยอมจ่ายเป็นล้านเลยอะเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับเหมือนกันคนเนี้ย
เฉย
ละอารีนาการดากูต้องคนขวาอยู่โอ้โหน้ำแมนรู้จักคนนี้ไหมนางแบบอดีตนางแบบค่าตัวแพงสุดในโลกนะเว้ยเดินแบบทีนึงแพงสัสๆผมให้ดูหุ่นผมบอกเลยนี่คือเห็นไหม
ไม่
พร้อมจะทำงานทำการ พร้อมง่วงนอนโอ้โหโอเคโอเค
เออ
หนาวฮีคนนี้คุ้นๆว่ะคนนี้คุ้นๆคนนี้ใช่ที่ทำuwuป่ะที่ทำหน้าตาแบบ
ไม่อันนั้นมัน
ถลกลูกตาขึ้นป่ะ
ผ่านมาแล้วอะชื่ออะไรแล้ว
ไม่คนนี้ก็ทำเหมือนกันไม่ใช่หรือแบบชอบอาแลบลิ้นลงอ่ะ
เราผ่านมาแล้วอะจำ
ไม่คนนี้ก็ทำเหมือนกันที่ทำแบบว่าที่ทำแบบว่าแลบลิ้นลงมาเขาเรียกอาฮีเกาอ่ะอาฮีเกาอ่ะ
ชื่อไม่ได้ เออเนี่ย
อ๋อแลบลิ้นแล้วลืมตาขึ้นข้างบน
เออคนนี้ก็ทำอาฮีเกาไม่ใช่เหรอ
ผู้ชายก็ทำได้นะลองดูสิ
ฮานะอาโวฮานะอาโวผ่านมาแล้ว
ผมบอกตรงนะ ถ้าคุณอยากรู้อะไรเด็ดๆเนี่ยมึงไม่ต้องเข้าไอจีมึงเข้าตรงนี้เนี่ยกูแนะนำคุณแค่ search สาวๆที่คุณชื่นชอบ จากนั้นคุณก็กด short นะครับ คุณจะได้พบกับ เนี่ยภาพ น่ารักน่ารักของเขา ถ้าคุณยังไม่เชื่อผมนะครับ ผมเนี่ย นะครับเนี่ยแล้วไปที่ short video นี่ผมนี่ฟีเจอร์ short เป็น feature ที่ดีมากเนี่ยครับคุณจะได้เห็น
พี่ กดดูได้เลยใช่ๆมันลงยูทูบ
ใช่กดดูได้เลยเนี่ยมาใช้ YouTube เยอะๆ
มันลงยูทูบได้
ใช่ครับนี่คือ
เออ ลงยูทูบได้เราก็เปิดดูในคลิปเราได้เนาะ
อืม
หาคนที่นมใหญ่ที่สุดแล้ว search เสีย
<laughs> คุณอยากรู้อะไรเนี่ยคุณก็แค่
<laughs>
search แล้วก็เขียน short คุณจะได้เห็น moment ภาพกีฬามันๆก่อนนอน
คำพูดนี้โคตรวิตถารเลยว่ะพี่เอ๊ย
<chuckles> ทำไมอะ
คำพูดเหมือนลุงวิตถารแถวบ้าน
<laughs>
Real shit โอ้นี่ไงอ๋อคนนี้ก็ทำ โอ้นี่ทำอาฮิเกาเหมือนกันuwuเนี่ย เราก็ได้รับทราบเนี่ยเราดูผลงานจาก YouTube เลยเนี่ย YouTube สอดสมมาให้ดูเลยโอเคครับ โอเคนะคราวนี้ใช้ feature short ให้ถูกต้องนะครับผมรู้แล้วต้องเลือกใคร รอบลึกแล้วนะรอบลึก เล่นเพื่อความน่ารัก
อโมรันครับโอ้ไม่ยุติธรรมสำหรับซันนะดิ
<chuckles> อมรัต
ไปขวาก็ได้ไปขวาก็ได้ สมชื่อช่องเลยนะครับ YaiMakMak ไคลี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ น่ารักนะครับ
ผมไม่ได้ simp Pokimane นะ
<chuckles>
แต่ก็รู้สึกว่า มัน กูเป็นไข้เหลืองอะ มึงทำไมกูอะ นางมี drama ด้วยนะ ไอ้ Pokimane อะ ที่ทำคุกกี้มาขายแพงเกินไป แล้วก็ด่าคนที่ไม่ยอมซื้อคุกกี้นางว่า broke ass
จน
ก็น่ารักดีนะครับน่ารักดี
ไอ้เหี้ยแต่ล็อกมากเลยนะ ล่าสุดมันไล่คนตัดต่อ ที่บอกคนตัดต่อไม่ยอมตัดต่ออะ
<chuckles> แข็งจัดทำงานไม่ได้ไอ้เหี้ย
แล้วก็บอกว่าที่กูตัดต่อช้าเพราะกูชักว่าวใส่คลิปมึงยังไงล่ะ
กูเดินข่าวแล้วอยู่ใช่นะครับไคลี่มีลูกแล้วนะครับ คุณครับตบปากตัวเอง300ทีดูเห็นไหมรูปร่างสรีระไม่มีผลนะครับถึงแม้จะมีลูกผมก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการได้ชวดชมรูปร่างความน่ารักทำไมวะมึงเอาหวังป่ะเนี่ยมึงไปทำไมเขามีลูกแล้วทำไมโลกนี้มันยุคไหนแล้ว
เขามีลูกเขาก็ไม่เอามึงอยู่ดีไอ้
<laughs>
<laughs> กูกำลังจะพูดเลยชิบหาย
เขาไม่ได้ไม่เอาเพราะว่าอะไรเรา อ้วนและเกย์อะแค่นั้นเองอะ
เนี่ย
พี่สันครับติด StatTrak ได้ไหมครับ ตอนนี้ Factory New ไม่พ้นแล้วครับตอนนี้เป็น well worn แล้วพี่ field tested
<laughs>
เราทำทำไมเนี่ยแล้วเนี่ยเล่นเปิดหัวของจริง
มันไปตามสัญชาตญาณอะพี่
<laughs> งั้นก็
ผมก็ปกติสำหรับหนุ่มขาดความรักและความอบอุ่นจากเพศแม่ก็จะเลือกทางขวา
<laughs>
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 โอเคจบไปเถอะจบแล้ว <laughs> ขอบคุณครับพี่ YaiMakMak
<laughs>
<laughs>
Is it that sweet? I guess so.
หมดหรือยัง โอ้โห มี division หลายอันเลยเหรอพอแล้วมั้ง
มีเป็น
มันทำเป็นสัปดาห์เลยมั้งเนี่ย
เพราะคนสวยมีทุกวีค
That's that me espresso.